ครับอีกมองนึงนะครับผมมาจะได้ผมกับตรงแวะครับผมมันคือสายเลือดผมแล้วนะครับผม
ก็เรียกสวัสดีครับครับผม
ครับผม
ผมสร้างความบ้านสวยด้วยรักครับมันนี่ก็ อาจารย์เพิ่นแวะมาเยี่ยมครับพี่น้องครับมาไก่มาย่ำไหนเพิ่นก็มาหาครับ
โอ้สุดยอดเลยครับจัดฟุตบอลครับผมทัวร์นาเมนต์นี่สุดยอดเลยมั่นมาก
มื้อนี้มีมื้อนี้มีรายการครับมื้อนี้ครับ
อืมครับ
เชิญเชิญทุกเชิญครับเชิญนะครับ
อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเมืองเนาะครับเนาะนี่นี่ครับนี่นี่คือพระเอกในคอกเลยครับของพี่ทอมครับ
สามปี
คู่บุญคู่บารมีเลย
สามปีกับสามเดือนครับ
อ่ะเพื่อพี่น้องยังไม่ได้เห็นคลิปนั่นเนาะครับพี่ทอมอ่าแนะนำรูปหล่อๆข้างหลังนี่แน่สักหน่อยครับผม
นี่เจ้าเจ้าขวัญเพชรครับ
ครับ
อ่าสายเลือดอุทัยนะครับสายเลือดพ่อรุ่งเพชรครับ
ครับ
แม่แดงครับอยู่อุทัยนะครับตอนนี้
ครับ
อายุ สามปีกับสามเดือนครับ
สามปีสามเดือนเนาะ
ก็ สูงเกือบร้อยหกสิบแล้วครับตอนนี้ครับก็บริวัติโดนแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
ผมผมเห็นเมื่อกี้เพิ่นลงไป อ่าแช่น้ำ
ครับ
แต่ก็สิตื่นคนสักหน่อยแต่ว่าผมเห็นเพิ่นมีความสุขมากเลยนะพี่ทอม
ครับผม
อยู่นี่พี่ทอมปล่อยมันบ่
ปล่อยครับพอดีผมขุดสาไว้หันสี่ไร่ครับไว้ไฟ
เออปล่อยยังมีความสุขเลย อืมอือฮึ
ลงเดือนน้ำนะครับ
แล้วตอนนี้คือมีผลงานแล้ว
นี่ผลงานเหรอครับ
คลิปก่อนกะได้คุยกับพี่ทอมแล้วเดี๋ยวมื้อนี้สิไปอัปเดตให้เบิ่งอีกว่าสิเป็นจังไดเนาะตัวน้อยๆตัวนั้นเป็นจังไดแน่นะครับเมื่อกี้ดมแต่ตัวแม่ครับ คึกคักอีหลีเมื่อกี้อยู่ข้างสาผมไปเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่
เขากำลังสิงามมากงามครับใหญ่แล้วครับ
มีความสุขอืมครับกำลังกำลังรูปรอ
เพิ่นให้ลูกดอกเขาบักใหญ่เลยครับ
อ่าครับผม
อันนี้ตอนนี้ยังผสมราคาผสมสามพันเดียวนะครับ
ผสมจริงคมโตอืม
ผสมสามพันคมตัวครับน้ำเชื่อ สิบสองหลอดชุดหนึ่งกับสามพันครับ
อืม
แล้วก็มีโครงการฝากท้องติดทองครับอ่า ค่าผสมก็คือฝากฝากติดทองคือค่าผสมนี่ก็สามพันเดียวแต่ว่าฝากวันละสองร้อยบาทครับเขาอยากฝากจนมันผ่านรอบหรือว่าเขาดีฝากสิบมือฝากหามือก็คิดมือละสองร้อยคือครับ
ครับ อืม ครับ ครับอืมตอนตอนแรกนี่เพิ่นกินหยังน้อครับนี่ครับนี่คือสิแซ่บคักเลยเนาะ
ยาครับคือเอายาไปเอายาสดมาให้เพิ่นกินครับช่วงนี้ยาหายากค้รับ
โอ ครับมีความสุขเลย
ครับยาหายากอันนี้ไข่เครื่องครับนี่ครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวผมให้พี่ทอมพาไปเบิ่งลูกเพิ่น
ครับ
นะครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ครับเชิญครับ
ครับอยู่ห้องไหนครับผมอยู่นี่อากาศดีครับผู้ปกครองนะครับที่พาลูกๆมาเตะบอลมื้อนี้ก็ป๊าดเพิ่นว่าซั่นว่าอันควายเพิ่นมีแต่ตัวงามๆว่าซั่นเพิ่นน่ะเพิ่นคุยกันนะนะ <laughs> เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ฮู้เลยว่าที่มาที่ไปอยู่นี่มันเป็นจังไดเนาะบางคนเขามานี่อึ้งเลยครับคอกไหนครับพี่ทอม
ครับครับครับ
ป๊าดที่โท อันมือมือผมมาทายบ่นี่
แม่ครับตัวนี้
หรือหรือว่าแม่นตัวนั้นแม่นบ่
ตัวเดียวครับตัวนี้แหละครับ
ไอ้ที่ว่าไอ้แม่ดอนแม่นบ่ครับ
แม่ครับแม่ครับ
ป๊าดเบิ่งครับให้เบิ่งเด้อครับ
มึงดอก มึงดอกเขากันครับ ผมเลย
ขนสีดำพึบเลยนะฮะอันนี้คือแม่เพิ่นนะครับ ที่เป็นแม่ดอนเพิ่นอายุหลายไปแล้วครับ ที่เห็นต่อหน้านะครับ
สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับ
มันเป็นสามเดือนแล้ว
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ยานมมันเนาะ
ครับแม่นครับ
ให้มันเอาธรรมชาติเนาะ
แม่นครับ
ปกติเพิ่นก็สิยานมประมาณห้าหกเดือนพุ่นแหละครับถ้าเป็นควายทั่วไปปาดอัตลักษณ์คือมาดีเลยพี่ทอม
ครับอยู่ในของแข้งขาไงหู้ความเลยครับ
นะครับ อือหื ออันนี้คุณแม่เพิ่นนะครับผม
ยกของเขา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับสามเดือนนะครับนี่พี่ทอมวางแผนไว้จะไหนนี่ มีคนมาเบิ่งมาขอไปนี่
พี่น้องว่ามาถามอยู่ครับเอาเลยว่าให้มันให้เพิ่นเพิ่นยาน้ำก่อนเขามาเบิ่งเอา
ปาด อืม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 ปาดสุดยอดเลยครับนี่คือเป็นลูกตัวแรกนะที่เกิดในคอกนะและเป็นลูกของ
ครับ เป็นลูกตัวแรกนะครับที่ที่ที่
ที่ผสมทับเลย
ที่ผสมทับครับตัวนี้ทับตัวแรกครับ
ของไอ้เจ้าขวัญเพชรพอนี่นะอ๋อครับแล้วตอนนี้
แม่นครับ
พี่ทอมรับทับไปจากตัวแล้วจำได้บ่ขวัญเพชรนี่
เข้าเราจะเข้าสองร้อยแล้วครับ
สองร้อยแม่
แม่นครับ
โอ้โหตอนนี้มันก็สิทยอยไป
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ร่วมผสมเทียมเลยครับ
อืมอืมอืม
ไม่ร่วมผสมเทียมครับ
อืมอืม
ครับตัวนี้
อันน้ำเชื่อหลอดโบเกียวแต่อันนี้คือที่ว่าสองร้อยนี่คือ
ที่เขียนในสมุดไว้ครับ
โอ้เพิ่นจดไว้นะครับพี่น้องครับสองร้อยโตเลยนะครับเพิ่นผลงานเพิ่นทยอยมาไปพี่ทอม
ตอนนี้อยู่น้ำผีสายันครับค่อยค่อยแม่ตัวนั้นแม่สูงร้อยห้าสิบห้าสิบหกครับ
อืม
ให้ลูกออกมาผมว่าไม่ดอกเขาตัวนี้ไงหรอกครับ
อืม
บ่แม่นครับผมผมน้อยกว่าครับ
<laughs> โอ้บอกเดียวกันเลยครับอันนี้คือ
ฉีกเลยครับนี่
ครับผม
นะครับฉีกเลยนี่จนเขาฉีกครับมันไงข้างใน
สุดยอดเลยครับผมหาผู้ใดมาบ้านสวยด้วยรักฟาร์มนะครับของของช่างทอมนะครับแวะมาเบิ่งได้ไม่เห็นผลงานเต็มๆเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะที่พี่ทอมเพิ่นให้บริการนั่นก็คือ
ครับ คาเฟ่ครับร้านกาแฟ
อ๋อฟังนั่นนะครับจะได้ติดตามคลิปนะครับแล้วก็ฟังนั่นครับผมคอกไหนครับตัวนั้นไปพาผมไปเบิ่งนะอีกสักหน่อยนึง
ครับ เอาตัวตัวเป็นกล้วยฝากครับ
เป็นควายฝากเนาะเอ้าไอ้เล่าไปก็ได้ครับว่าเป็นยังไง
ครับเนี่ย ตัวตัวนี้ก็เป็นกล้วยฝากครับมันผ่านรอบไปแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากให้มันชั่วครับ
ครับ อ่ะพี่ทอมเล่าให้ฟังในฝากจังไหนแน่ครับมีเงื่อนไขจังไหนแน่ครับ
คือสิครับค่อยๆฝากเนาะปกติแล้วอ่า เพื่อนที่ฝากว่าเป็นเท่านี้บาทเท่านี้บาทของผมบอครับของผมคือ ค่าผสมนี่คือสามพันครับค่าฝากผมคิดมือละสองร้อยบาทหันฝากสิบห้ามือกับสามพันครับ
อ๋อ
ถ้าอยากให้ผ่านรอบก็เอาเอาเป็นเดือนนึงกับหกพันสิไหมครับ
อืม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 
เอาแบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ เราเพื่ออยู่นี่บริมีการลดน้ำหนักนะครับกินคือยังกินให้กัน กินคือยังคือตัวเลยอันผู้ใดว่าอยู่ค่อยเจ้าของอ้วนไปจ้อยอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่คอกอยู่คอกเจ้าของครับ
อาจ อาจจะ อ่าอ่าอ่า อาจจะกินดีกับคอกเก่าก็ได้ว่าเลยเป็นว่าครับพี่ทอมดูแลดีครับ
ครับตามมาคอกตามมาตามมาคอกนี่ผมบ่เห็นแต่ค่อยจอยครับ
อืม อืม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 ครับอาจจะไหนก็ติดต่อติดตามพี่ทอมได้พี่ทอมฝากเบอร์โทรฝากช่องทางติดตามนะครับผม
อ่าเพื่อติดตามนะครับผมอ่าทางเข้ามาสวยโดยรักนะครับ เบอร์โทรครับศูนย์แปดหก สองหนึ่งแปดหกสามเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องครับโทรมาได้เลยครับ
ครับ พื้นที่นี่อยู่ไสครับบอกพี่น้องอีกสักรอบนึงนะครับ
อ่าที่ตั้งของฟาร์มนะครับตั้งอยู่เทศบาลตำบลโคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณพี่ทอมมื้อนี้ครับที่ต้อนรับผมโดยไม่ตีจิตนะครับม่วนไหลมื้อนี้ครับจนค่ำจนมืดแล้วสิเมื่อแล้วพี่ทอมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมโอเคครับ